ดูเด็กๆนะคะ เด็กๆคึกคักมากเลย ดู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  ทองเอกกับถุงทอง ฟัดกันไม่หยุดเลย หืม แต่เมื่อกี้จะฟัดทองสุกอีกลูก เราดูนะคะ เอฟ ซี ดูนะคะ ฟัดกันในอุโมงค์ค่ะ ถุงทองกับทองเอกค่ะ อืม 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 ไม่เลิก ไม่เลิก และใครอยู่ในอุโมงค์ทางนี้นะ ใครอยู่ในอุโมงค์ตรงนี้นะ ใครเหรอลูก นี่ใคร อันนี้ถุงทอง อ่า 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 ทองเอกจะเข้าไปฟัดเหรอลูก หืม หลบให้ดีนะลูก แต่ทองเอกเข้าไปนะ เด็กๆกินอาหารเสร็จก็เล่นกันเลยนะคะ อ่ะทองกวาวบ้างเหรอลูก ทองกวาวบ้าง อันนี้ทองสร้อยอยู่ใต้เก้าอี้ ทองสร้อยแต่งตัวอยู่ใต้โต๊ะ อ่ะทองกวาวก็อยากเล่นด้วย ทองกวาวก็อยากเล่นด้วยนะ อ่ะ อ่ะ ว่าไงลูก หืม ว่าไงสาวน้อยจะมาอ้อนอะไรแม่ หืม อืม ขอให้นั่งใกล้ๆใช่ไหมลูก ขอให้นั่งใกล้ๆ ดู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  ดูดูทองเอกกับถุงทองเล่นกันดีกว่าเนาะ เอฟ ซี ช่วยแม่เป็นกรรมการให้หน่อยนะคะ ทองเอกกับถุงทองเนี่ย คึกคักกันมากเขาสองคนเนี่ย เหนื่อยแล้วเหรอลูก ฮะ เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง อืม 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 ไปแย่ทองกวาวอีก ไปแย่ทองกวาวอีกเรานี่ อ่ะ มาโผล่ตรงนี้ อ่ะ มาโผล่ตรงนี้ สาวน้อยจะเอาอะไรลูก หืม สาวน้อยทองสุกอยากกินอะไรอีก ข้าวก็กินอิ่มแล้วนะลูก หากินข้าวอิ่มแล้วนะ จะกินอะไรอีกลูก อ้อนอยากกินขนม วันนี้แม่งดนะลูก หมดละ แม่ไม่มีตังค์ไปซื้อละ นะ นะ กินแต่อาหารพอนะลูกนะ นะ ขนมเอาไว้ก่อนนะลูกนะ แล้วไว้แม่มีเงินมากกว่านี้เดี๋ยวแม่ซื้อให้กินนะลูกนะ เออ เออ สาวน้อยแต่งตัว จ้าลูกว่าไง ว่าไงลูก อืม ว่าไง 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 ว่าไงลูก อืม เอฟ ซี ดูถุงทองแต่งตัวนะคะ เล่นเสร็จก็แต่งตัว ส่วนทองสุกก็มาอ้อนแม่อยากกินหนม หนมหมดแล้วลูก หนมหมดแล้วนะ เดี๋ยวเอาไว้ แม่มีเงินเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้กินอีกนะลูกนะ กินบ่อยๆไม่ได้ลูก กินบ่อยๆไม่ไหว มันแพงนะลูกนะ นะ กินแต่อาหารก็พอ กินแต่อาหารก็พอ ลูกนะ อืม งับมือแม่ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามเด็กๆบ้านแม่ ขอบคุณค่ะ